พอดีเลย จัด อยากเจอไซส์ใหญ่ๆครับ แต่ก็ไม่มี น้ำเพิ่งขึ้นมาด้วย พอดีน้ำมันแห้งไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  มีกัดเหรอ ถ้าตีออฟมันจะกัดไหมเนาะ น้ำมันน้อยอ่ะ มันจะกัดโดนไหม ดูเหมือนปลามันจะเซียนกบยาวเนี่ย นะ เอาจำซะหน่อย มีไหม โอ้ ไม่ติดเฉยเลย เสียดายแย่เลยเนี่ย มันกัดเบานะครับ เวลากัดเบาแล้วเราก็แบบน้ำมันตื้นด้วยอ่ะ กัดแตกแล้วเนี่ยแต่ไม่ติด กัดแตกฝั่งเลย ปลาตัวมันเล็กนะครับ อยากจะเปิดกาดตีนะแต่ว่ากลัวมันตีไม่แม่นอ่ะ มีดันน้ำอีก มีดันน้ำนะครับ โดนแน่โดนแน่แน่ ดันน้ำใช่ไหม โอ้ยโดน บอกแล้ว วันนี้กัดแรงวันนี้กัดแรงเอาขึ้นมาก่อน กัดโหด กัดโหดเหมือนกดเมียมา ช้ำแทม กัดอยู่เลย คือเนี่ยครับหมายเนี้ยคือก่อนไปผมก็ตีเป็นกบยางผ่านมาครับ ไม่มีออกมากัดครับมีแต่ตัวเล็กๆกัดแจ๊บๆแต่ว่า เวลาเปลี่ยนเป็นเหยื่อไม้ครับเห็นไหม มีอาการทันทีเลยเพราะว่าบางทีคนเข้ามาตกแล้วเขาใช้แบบแต่กบยางครับมันคงเคยชินอ่ะ ชินชาครับเนี่ยเจออ๊อดจัมเสียงแบบ ตับตับตับไปเรียบร้อยเลยซัดเต็มที่ดิเล่นเอาเหยื่อ <laughs> เหยื่อบุบไปเลยกัดแรงจริงตัวนี้ นะครับลากช้าๆครับลากเนียนๆหน่อยก็นะครับ เป็นแต้มครับผม ลองใช้กันดูนะครับเหยื่อไม้ครับเป็นเหยื่อที่ เสียงเรียกปลาได้ดีมากไม่เอาหลุดไปหลายตัวแล้ว ขึ้นมาก่อนโอเคครับผมปลาจะหลุด อ๊อดจัมครับผม ของมันต้องมีครับผม สุดยอด